เจอเจ้าที่ขวางทางครับ <laughs> เจ้าที่ เจ้าที่ครับ เจ้าที่ครับไปไวๆครับเจ้าที่ เจ้าที่ครับ <laughs> อ่า อ่า โอ้ใหญ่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 แต่ยังไม่ใหญ่ที่สุด เจ้าที่ขวางทาง ก็ตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งเข้าหนองเหลือมนะครับ ก็ ดูเลาะๆตามคลองน้ำน้อยๆน้ำหน่อยๆ น้ำลงละ ไอ้เหี้ย <laughs> เกือบไปแล้วกู ดูมันดิ ทั้งคลองจริงเว้ย เฮ้อ ทั้งวันจริงๆ เจอทั้งวัน วันอะไรเนี่ยวันเนี้ย ปลาก็กัดยาก แต่ปลาปลามีนะ แต่มันกัดยาก แต่ก็เจออย่างเงี้ยทั้งวันอะ ไม่ไหวไม่ไหว ขึ้นน้ำต้อนรับเลย ตาม เฮ้ยกัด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  เฮ้ยกัดหลายตัวอยู่ ดูมันกัด กัดอีหยังอ่ะ เฮ้ย ดู ตัวมันน้อย ผมมิด เอาจนได้ครับผม เกิดจนได้กัดอยู่หลายรอบมากแต่ผมว่าน่าจะเป็นคนละตัวกัน เจ้ามันตับมินิครับผม เต็มคาราเบล เต็มปากยะ โอเคครับผมฝากไปด้วยครับเจ้ามันตับมินิครับผมไซส์พอได้เลย สุดยอดครับผม โดน จนได้อะ มันตับนะเฮ้ย ล่องเด็ดล่องเด็ด ซัดเป็นเจ้ามันตับครับผมกัดดูหลายตัวเมื่อกี้เนี่ย ไซส์พอได้เลยนะครับ ล่องเดิมแต่วันนั้นมาเครื่องก็สูบน้ำนะครับก็เป็นหมายนะครับต่อจากคลองเข้ามาคลองอีกฝั่งนึง โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ามันตับมินิเนาะ เต็มปากเต็มคำเนี่ยกัดแล้วองศาเบ็ดมันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนพลิกลง โอเคครับผม สุดยอดมากครับ